สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แอล หนึ่งพันแปดร้อย สภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็มีรอยมาบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับ ฝาก็เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ แต่ก็เปิดฝาเป่าฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ภายในเดิมๆ ภายในเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับ อันนี้สภาพภายนอก ด้านหลังก็อยู่ครบนะครับ ด้านหลังก็มีครบทุกอย่าง ตัวนี้ถ้าเอาไปขับเป็นเบสนะครับ ถ้าเอาไปขับเบส สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้วนะครับ ก็ข้างละสองสบายๆนะครับ สิบแปด นิ้วคงหล่อไว้สี่ได้เลยนะครับ ข้างละสองสบาย ถ้าเอาไปขับเสียงกลางแหลมนะครับ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วก็ข้างละสามได้นะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ส่งขนส่งก็คงไม่ทันแล้ว ถ้าใครต้องการใช้ด่วนๆวิ่งมาที่ร้านเลยนะครับ ค้นแผนที่ Chonlatee sound นะครับ ค้นแผนที่ใน Google Map นะครับ ตามนี้เลยนะ มารับเองก็ลดได้นะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาครับที่แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ หรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าใครใช้งานเร่งด่วนใช้ใช้งานเร่งด่วนปีใหม่นะครับ วิ่งมาเลยนะครับ ค้นแผนที่ Chonlatee sound นะครับ